คือร่างกายของเราเนี่ยมีคุณค่าน้อย วัวตัวหนึ่ง ล้มตายแล้ว ขายได้เกือบทุกส่วนละ คนเราตายเนี่ยกลายเป็นศพ เป็นที่รังเกียจยามมีชีวิตแหมรักมากบางครั้งตายปุ๊บ ไม่ถึงชั่วโมงดีต้องรีบเอาออกจากบ้านไปวัด ทางกายเราสู้สัตว์ทั้งหลายไม่ได้ แต่ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ฉลาด ทำสิ่งที่มีค่าน้อย ให้มีค่ามาก ก็เมื่อเราเสียชีวิตแล้ว ซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร นั่นเราก็ได้ส่งต่อ แสงสว่างคือชีวิตใหม่ ให้กับ ผู้คนคือดวงตาก็ได้ใช้งาน เป็นบุญบริจาคใหญ่ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป
ร่วมบริจาคดวงตาอวัยวะผ่านช่องทาง เว็บไซต์ iorgandonate.redcross.or.th หรือแอปพลิเคชัน บริจาคดวงตาอวัยวะ